นิดนึงนิดนึง วันนี้ค่ะ King Power Birthday 35
ค่ะ 35 ปี King Power นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นงาน Delight and Surprise ค่ะ ก็จะเป็นปีที่ 2 แล้วที่ได้มาร่วมงานกับ King Power แล้วก็ปีที่ 2 ที่ได้มาอีเวนต์นี้เหมือนกันค่ะ ก็มีอะไรให้ทำใหม่ๆทุกปี ปีที่แล้วร้องเพลง ปีนี้แบบมีโชว์ performance นิดหน่อย ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆค่ะ
เป็นไงบ้างคะปีนี้เต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ วิ่งขึ้นเวทีก็ตื่นเต้นแล้วทำทุกอย่างก็ตื่นเต้น เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลย
ซ้อมนานไหมเต้น
เมื่อวานค่ะ
โอ้โห
ไม่มีใครรู้ว่าหนูเป๊ะหรือไม่เป๊ะ
อ่ะ เราเน้นหน้าจอยไหมจอยก็เต้นจอย
เราเน้นหน้านิ่ง
เป็นไงได้โชว์กับน้องเนยด้วย
ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแบบน้องเนยแบบจริงๆ เมื่อกี้ก็อยู่กับพี่อิงฟ้าก็แบบเออเขาน่ารักมากเลยอะไรเงี้ย
โดนตกอีกแล้วอีกคนนึง
ก็น่ารัก
อยากเอาไปเล่นที่บ้านไหมหลายคนอยากได้น้องไปเล่น
ได้ที่บ้านเหรอ
เล่นที่บ้านเลย
น้องดูตัวใหญ่หนูน่าจะเหยียบแมวแมวหนูน่าจะโดนเหยียบ
อ่า อ่ะถามถึงผลงานบ้างอย่างหนังเป็นไงบ้าง
ค่ะก็28 พฤศจิกายนนี้ค่ะก็ทุกโรงภาพยนตร์กาล่าน่าจะ26
อืม
เชิญนักข่าวทุกคนนะคะ
นี่นะคะเป็นไงบ้างถ่ายทำหนักหน่วงไหมคะ
ถ่ายทำค่อนข้างสนุกค่ะเพราะว่ามันเป็นcomedy horror อะไรเงี้ยก็จะมีพี่เต๋อต้าอูอาไทยพี่นุ้ยทุกคนก็เป็นคนแบบสนุกอารมณ์ดีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ทันกับคนอื่นไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยแล้วได้สู้กับต้าอู่หรือยังคะต้าอู่เขามีเป็นคนที่มี energy เยอะ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรให้เขาอยู่ของเขาไปหนูอยู่ของหนูไป
เออ
เรารับมือกับเขายังไงบ้าง
เออ
ต้องรับมือไหม
เวลาคุยกับก็คุยปกติค่ะเขาก็จะมีเลเวลว่าแบบถ้าเขาเล่นกับพี่เต๋อก็อาจจะใหญ่หน่อยกันแล้วเขาก็จะแบบ
อืม อ่า
drop ลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เคยมีไปลองเล่นกับเขาไหมคะไม่เราพยายามหนี
ไม่ค่อยเขาแยกเต็นท์เราเขาจับแยกใช่ใช่
เขาแยกเล่นเราอืมอย่างต้าอู่คือเขาเคยถึงขั้นวิดีโอคอลคุยกับ พี่เต๋อ
ใช่แต่ว่าเขานั่งอยู่ในห้องแต่งหน้าเดียวกันค่ะ
อ่า
มีหนูขั้นตรงกลาง
อ๋อ
เอา
เต๋ออยู่นี่พี่เต๋ออยู่นี่ก็เขาคุยกันใช่
ต้องวิดีโอคอลกันแค่นี้
เพื่อ
ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
เออเออ แต่ในครอบครัวของภาพของหนังนี้ก็คือจอยๆสนุกสนาน
สนุกเลยค่ะ คือเป็นการทำงานที่แทบไม่เครียดเลยปกติเวลาไปกองก็จะเจอแบบเหมือนมีซีนเครียดบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
อันนี้แบบต่อให้มีซีนเครียดจริงๆก็จะแบบออกมาเจอทุกคนมันก็แบบเหมือนตลกตลอดเวลาเลย
อืม
แล้ว part ของหนูต้องตลกขนาดไหน
ก็มีบ้างอะค่ะ
เออแสดงเป็น part ที่แฟนๆต้องไม่ยังไม่เคยเห็นแน่นอนเนาะ
จริงๆน่าจะไม่เคยเห็นเพราะว่าหนูเล่นเป็นผีอะ
อืม เอาโอเค
ใช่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  อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
อ้าวหนูพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าว
ไม่รู้
พูดไปแล้วโอ้ทุกคน
ไม่ไม่ภาพยนตร์เรื่องไม่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีผี
ไป อ่ะเขาเฉลยแล้ว
ไม่ก็ภาพยนตร์มันเกี่ยวกับผีอยู่แล้ว
เอ้า จริงปะเนี่ยหนูกลับเลย
จริง ไม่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 
เขาเฉลยแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เกี่ยวกับผีเราต้องวิ่งหนีผีไงมันคือรันรันรันวิ่งหนีผี
เฮ้ย เขาเฉลยไปยัง
เฉลยแล้ว
เฉลยแล้ว เกือบแล้ว
เออเออแล้วเราได้วิ่งแล้วยังคะ
โอเคใช่ ก็มีวิ่งบ้างค่ะค่ะ
เออ
ไม่พูดอะไรเลยไม่อยากพูดอะไรแล้ว
รู้เลยกลัวกลัวโป๊ะแสดงว่าเราหลุดโป๊ะบ่อยนะใช่ปะ
เขาไม่ได้บอกไปแล้วเหรอคะ
บอกแล้ว
บอกแล้
อ๋อโอเคใช่หนูค่ะบอกไปแล้ว
ว เออเออทำไมแฟนถึงไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
เออ จริงๆก็มันเป็นเคมีใหม่ๆของพวกเราเลยค่ะที่แบบทุกคนไม่เคยเจอกันเลยหนูไม่เคยเจอต้าอู่ไม่เคยเจออาไทยไม่เคยเจอพี่นุ้ยแต่ว่าเคยเจอพี่เต๋อแล้วแต่ว่าพี่เต๋อกับอาไทยเขาก็จะเป็น
อืม
เคมีที่ทุกคนรู้ว่าแบบตลกแน่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะมีพี่นุ้ยก็ตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หนูก็เป็นหนังเรื่องแรกค่ะแล้วก็เล่นเป็นผีด้วยค่ะ
อืม อืมอันนี้มาถึงน้องเกลบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้มีเพื่อนพ้องเต็มแก๊งแล้วยังคะ
หนูคิดว่าเขาน่าจะเพื่อนเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนเหมือนแบบอารมณ์ดีเวลาไปไหนใครก็แบบรักแล้วก็เขาเล่นกับทุกคนอะไรเงี้ย
เออ อืมแล้วมีพาเจเจไป เล่นกับน้องบ้างหรือยังเอ่ย
เออเออมีเจอกันบ้างค่ะ
เป็นไงฮะโดนตกไหม
เจเจเป็นไงบ้าง
อืมคิดว่าใครอยู่ใกล้เกลก็ไม่รอดสักรายอยู่แล้ว
อืม น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
<laughs> คุณมีแบบว่า
น่ารักเนอะเป็นอย่างเงี้ยน่ารักเนอะอะไรเงี้ย
น่ารักเนอะเออไม่แล้วเจเจเองตกหลุมรักไหมหมายถึงว่านางเลิกติดเหมือนที่เราติดไหมแล้วก็ติดน้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเพื่อนๆทุกคนก็
อืม
แบบ รักเกลหมดค่ะแบบกัปตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะถามหาแบบเกลเป็นไงบ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยแบบ
อืม
คุยกันตลอดเลย
อืม หลังจากนี้ค่ะมีแผนงานอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆมีบวงสรวงไปแล้วค่ะนาคี
อืม
อ่ะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็จะเปิดกล้องน่าจะประมาณปลายปีนี้ค่ะ
แสดงว่าเรามีความเชื่อด้วยไหมหรือยังไงเรามีความเชื่อไหม
คือตอนที่ติดมีฝั่งเขาติดต่อมาค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นแบบสิ่งที่เราแบบไม่เคยเล่นเลยแล้วก็มีพี่แต้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบก็ค่อนข้างรู้สึกว่าโอเคน่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เหมือนหนึ่งบอกว่าแบบจะไปเดินสายทำบุญหรือไปไหว้หรือไปอะไรอย่างเงี้ยมี
อืม
หนูยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าตอนเขาบวงสรวงหนูก็แบบอยู่เมืองนอกแต่ว่า
ไปมาไหม
อ่า
เดี๋ยวถ้าต่อจากนี้ก็มีอะไรก็น่าจะก็ควรจะต้องไปค่ะ
อืมจริงๆส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ก็ไม่สุดโต่งค่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีใครชวนไปไหนแล้วแบบเราว่างก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ไม่ติด
พระก็เข้าบ้างเออไม่ใช่เข้าบ้างพระก็ไหว้บ้างวัดก็เข้าบ้างค่ะ
<laughs> เออเออเออแล้วมีผลงานอื่นๆอีกไหมธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะแล้วก็จริงๆถ้าแบบมีอีเวนต์ต่างๆหรือว่ามีแบบเดินทางไปทำงานที่ไหนเราก็จะคอยอัปเดตทางโซเชียลมีเดียต่างๆอยู่แล้วค่ะ
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนดูเงียบมาก
สวยแล้วหล่อ
ด้วย